ชัดเจน นางเอกดังโบกมือลาช่อง สาม ล่าสุดโผล่ร่วมงานช่อง GMMTV เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสุดฮอตที่มีละครให้ดูกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับเก้าสุภัสสรา ธนชาติ อย่างตอนนี้ก็มีละครเรื่องรากแก้ว ที่ออนแอร์ให้ได้รับชมผ่านทางช่อง สาม แต่เมื่อไม่นานมานี้เก้าได้ออกมาเผยว่าตัวเองนั้นหมดสัญญากับช่อง สาม แล้วเป็นที่เรียบร้อย และได้ผันตัวเป็นอิสระ และล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา เก้าได้ปรากฏตัวที่งาน GMMTV สองพันยี่สิบสาม เป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ที่จะฉายทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสาม ของช่อง GMMTV สอง ซึ่งเก้าได้มีซีรีส์เรื่อง Faceless Love รักไม่รู้หน้าประกบคู่กับพีทพัชระและดิวจิรวัฒน์ ซึ่งเป็นการยืนยันแล้วว่าเส้นทางของเก้าในวงการบันเทิงตอนนี้เป็นอิสระเต็มตัวแล้ว อย่างไรก็ตามแฟนๆต้องรอติดตามผลงานและสนับสนุนกันต่อไปค่ะ